ไหน
แต่งงานไง หนีไปอีกแล้วน่ะ
ฮะ
ตกใจอะไรก็ไม่รู้
ก็ตกใจพวกนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ตายแล้วมันลุกไปกอดเขาได้ไง
ตายที่ไหนก็ยังไม่เป็นอะไร
ก็นั่นเนี่ยเราหลอกเขามาบอกว่าเราตายนั่น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แล้วทำไมถึงไม่อยู่สุขเลยล่ะลูก
ก็ไม่บอกไม่
กว่าจะได้ตัวมาเนี่ยลำบากหนาลูกหนา ใครตด
อะไร
ตดปะ
อืม ไม่มีอ่ะ
มึงตดปะ
ตื่นเช้าก็ถ่าย
ฮะ
ฮะ
ไม่ตด
มึงทำอะไร
หาว
มึงหาวกินได้คล้ายตดมากเลยนะเพื่อนนะ ข้างในมึงเนี่ยถ้าจะแย่แล้ว
กินเข้าไปไงมันช่วยขับออก
อ๋อมันกินแล้วเหรอ
ไบโอแลกกิน
กินแล้ว
เป็นไงดีไหม
ดี
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัล ขอเวลากันนิดนึงนะครับ มอบรางวัลให้กับทางเอกของเรานะครับ
ดีจริงเห็นไหม ถ้าไม่ดีเขาไม่ขอบคุณหรอก
เอาสาวบอกศรรามรับรางวัลเลย
ศรรามและรางวัลด้วย
ศรรามรับรางวัลด้วย
นี่พ่อมึงเข้าวานกูทั้งที่ศรรามก็ได้ยินพร้อมๆกูเนาะ
มันก็พูดกับเขาสิ
ไม่รู้กูปรึกษากับมึงนะมึง
อย่าลืมครับพรุ่งนี้นะครับวัดพระนอนครับพบกับทีมงานของเรา
จังหวัดอะไรอ่ะ
นอนบ้านใครบ้านมัน
ศึกษาการช็อตมาใหม่ ถ้างั้นเขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอม
แล้วจะแต่งงานตอนไหนอะ
เดี๋ยวก่อนดิเราก็หลอกเขา หลอกเขา เราหลอก
หลอกเขา หลอกยังไงอะ
ปอบผีฟ้าไง
ทำยังไงอะทำให้ดูหน่อยไม่เคยหลอกใครเลย
อ่ะถ้างั้นดู
ปอบผีฟ้าเคยเห็นไหม น่ากลัวป่ะ
ไอ้เต่าทำน่ากลัว จริงตอนแรกอย่างนี้แหละ เฮ้ย แม่โชว์สรรพคุณลิ้นน่าดู
ผีไงต้องแลบลิ้นอย่างนี้ ทำไม่ได้อะ
ทำไมล่ะผีก็อยากเห็น
จะไม่ให้แลบลิ้นปิ้นตา
เอ้า
ไม่ได้ เสียภาพลักษณ์หมด
กลัวเสียภาพลักษณ์
ไม่ได้ มีผีน่ารักน่ารักไหมล่ะ
นี่ไง
ลองนึกแหละผีอะไรที่มันน่ารักน่ารักอะ
แคสเปอร์
ไม่ได้นะมันการ์ตูน
อันนั้นอันนี้ ผีกุมารทอง
หลอกยังไง
อ่ะดูดิ
ทำให้ดูหน่อย
ล่อแล่ ล่อแล่ ล่อแล่ล่อแล่ล่อแล่
กินไบโอเล็กแล้วเป็นอย่างนี้ไปเลยมึง
อะไรอะไร
เอาเลย
วัดนี้กูเป็นอย่างนี้บ่อย
พวกผีมันเยอะ อะไร
เอาไปโดน วงมาแล้ว
อะไรหลอกกัน
ไม่ใช่
ผีกุมารทองนะ
ผิวว่านทองผิวม ทอง
ค่าดอกใครไปกู้
เอามึงไปกู้เงินเขามาไงเนี่ย
ล่อแล่ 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 ล่อแล่
น่ารักอะ
ไม่กลัวหรอกไอ้ผีปัญญาอ่อน
เฮ้ย
กลัวเขาไม่กลัว
ขนาดนี้ก็ยังไม่กลัวอีก
ทำไงอ่ะ
อะไรอย่างงี้
เราต้องหลอกให้เขากลัวให้ได้เลยเหรอเนี่ย
ถ้างั้นหลอกเป็นท่าทางเขาไม่กลัวเราหลอกทางจิตประสาท เราใช้คำพูดเนี่ยเข้าไปหลอนประสาทเขา
มีด้วยเหรอ
พูดตามนะ
สุริฉันจา
สุริจันจา
อะไร
กุมารทองไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วก็ไม่บอกกันก่อน
ไปกินนมนะลูกกุมารทองน่ะลูกหา
ให้พูดยังไงอ่ะ
เสียงยืดๆยานๆบรรยากาศน่ากลัวน่ากลัว
เอาเสียงยืดๆยันๆนะ อ่ะ
พูดนึกถึงสิ่งที่น่ากลัวไว้
สุริฉันจา โอ้โห สุริฉัน จา องค์นรสิงห์
หมาหอนด้วย
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
รู้แล้ว
วิญญาณ ไม่ไปผุดไปเกิด วิญญาณ
โอ้โห นางเอกยังสงสัยใครทำหมาเหมือนกัน นี่
คนติดตะปูนี่
สงสัยจะเป็นลูกมันตัวนี้
มีหลายตัว
มีกี่ตัวเนี่ย
โอ้มึง เนี่ย
เห็นบรรยากาศมันได้
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกไหมเนี่ย
ผุดไปเกิดมีที่ไหนผีไปเกิดไปผุด
ไม่รู้เนี่ยเพิ่งเคยพูด แต่พูดเองดีกว่า สุริฉัน
โอ้ย
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง
ต้องอะไร
มาหอมผี
หอม
ต้องมาหอมผี
ผีจ๋า
ต้องมาหอม
ผี
อะไร
ย้ำอยู่นั่นแหละเปลี่ยนเป็นจูบผี
แล้ว
หอมผีไม่ดีหรอก
ทำไมแล้วก็หอมผีเขาก็รู้
เฮ้ ยยังใจย้ำ หอมผีไม่ดีหรอกไม่เชื่อถามบ้านในบ้านหอมผีดีไหม
มึงดูสภาพแล้วยังจะถามอีกเหรอ จะไปหอม เดี๋ยวติดงองแงอีก
ดูนะ
พระคุณทำไมหน้าเหมือนตีนจัง
สุริฉันต้อง มาหอม
จูบ
มาจูบผี
ไม่เอาอ่ะผีตัวเหม็น
ไม่เห็นอาบน้ำแล้ว
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า ต้องมาจูบผี
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าไม่จูบ เรานรสิงห์ จะบีบคอเจ้าอยู่นี่สุริฉัน
จะบีบคอ
เราจะเอาเจ้าไปอยู่ด้วยหนึ่ง
โอ๊ย
สอง สาม
ยอมแล้ว
ได้
เอาแล้วครับเฮ้ย โอ้โห
อุ้ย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  อ๋อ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  อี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 
โอ้
ในขนาดคอไม่ดีแต่เขายังใช้ได้ โอ้โห
ผีเหม็นจริงด้วย
พนมทำไมจังไรจังจ๊ะ ผีมัวแอคกับเหลือจะหาซะแล้ว
ก่อนสิสุริฉัน
ไปเกิดได้แล้ว
จะไปเกิดได้ไงเราก็เรายังไม่ตายสักหน่อยสุริฉัน
ยังไม่ตาย